La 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 love you. La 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 la.
สวัสดีครับ ผมเงาะนะครับ วันนี้ผมได้อุปกรณ์มาอีกอย่างหนึ่งแล้ว <laughs> จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยเนาะ อ่ามันก็ดูแปลกๆอยู่นะ <laughs> โอ้งง มาแบบไม่ให้ตั้งหลักเลยนะ เป็นอุปกรณ์มาจากของ เคอรี่เป็นคนส่ง แต่ว่า อุปกรณ์ชิ้นนี้มันมาจากของ Lazada เนาะสั่งอยู่ใน บ้านเรานี่แหละ เดี๋ยวมาดูก่อน คิดว่าคงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์แคมปิ้ง อะไรประมาณนั้น รู้สึกว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรวะ ชุดหม้อ DS สามร้อย นะ DS สามร้อยไอ้สามร้อยไม่ใช่สามร้อยมันเป็นอุปกรณ์ cooking ครบเซ็ตมาเป็นชุดหม้อเล็กนะขนาดเล็ก นี่เลย DS สองศูนย์หนึ่ง ไม่รู้มันส่งมาผิดหรือเปล่า นี่ รับประทานได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คน เป็นชุดหม้อนะ ชุดหม้อแคมปิ้งเล็กๆ นี่ โอ้ดูแล้วก็ไม่เล็กนะเนี่ย <laughs> โอ้ใหญ่อยู่เหมือนกันเนาะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นี่ก็มีถุงตะข่ายมาให้แพ็คมาอย่างดีตามนี้ เนาะ เหมาะสำหรับแคมปิ้งอย่างที่บอกไปนะครับ สไตล์สายพวก backpack นะสะดวกในการจัดเก็บแล้วก็พกพานะครับน้ำหนักเบา นะ จัดเก็บโอ้ตะข่ายอย่างดีเลยนี่ อย่างหนาด้วยนะครับแน่นหนาเหนียวดีสำหรับตะข่ายถุงนะ นี่เหมาะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุของเขาอุปกรณ์ของเขานะก็เป็นหม้ออลูมิเนียมนะประเภทเกรดอลูมิเนียม โอ้ตกใจนึกว่าให้มาใบเดียว <laughs> อันนี้ตัวเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นหม้อใหญ่นะครับตัวตัวใบใหญ่ของมันนะครับเก็บจัดเก็บซ้อนกันได้นะเป็นขันนะครับโอ้เหลือเฟือนี่สองคนนี่อิ่มเหลือด้วยคนทานน้อยนะ <laughs> แล้วคนทานเยอะก็ อาจจะ ไม่อิ่ม <laughs> ถ้าคนทานเยอะนะเยอะจริงๆนะแต่นี่ขันนี่ก็ใบใหญ่นะสามารถทำเป็นกระทะได้ด้วยนะกระทะ ในในสไตล์ของพวกแบ็คแพ็คนะครับไม่ต้องใช้กระทะใบใหญ่ๆจากครัว นะครัวบ้านทั่วไปออกไปนะครับ วัดเอาดูก็ได้เนาะความสูงเราดูเอาเห็นจัดๆกันเลยความสูงประมาณสิบเซนสิบเอ็ดเซนประมาณนี้นี่ถึงก้นมันนี่นะคร่าวๆ สิบจุดห้า อ่ะ สิบจุดห้า นี่ ความลึกความสูงความกว้างของปาก หม้อนะครับก็ผมไล่เป็นเซนนะครับก็ประมาณสิบสี่เลยเห็นไหมสิบสี่เซนโอ้ใหญ่ใหญ่ ตัวฝามัน ฝามันก็สิบสามเซน นะสิบสามเซนคร่าวๆนะครับคร่าวๆสิบสาม ความสูง ความสูงของขันนะครับหกครึ่งอ่าหกครึ่งถึงก้นตรงนี้นะขอบตรงนี้เลยหกครึ่ง หกจุดห้า เซนแล้วก็เป็นฝาปิดนี่ ต่างหากเลยอันนี้ตัวหม้อเล็กมันนะครับเป็นชุดเล็ก อันนี้ก็เป็นตัวฝาตัวฝามันก็ใช้ประโยชน์หนึ่ง ก็เป็นจานข้าวไปในตัวนั่นแหละเป็นทั้งกระทะนะกระทะอาจจะเอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็เป็นทั้งขันอาบน้ำได้ด้วยนะเนี่ย สุดยอดเลยนี่ขันอาบน้ำถ้าใครกลัวว่าตักมันได้น้อยเอาตัวนี้ไปเป็นขันตักน้ำอันนี้ตักอาบนี่ โอเคหลังจากที่เรารู้จักกับอุปกรณ์วัสดุของตัว หม้อทั้งสองใบไปแล้วนะครับเราก็มาดูความจุของเขาด้วยนะครับความจุของเขาเนี่ยมี ความจุเยอะมากน้อยที่ตัวเล็กก่อนเลยนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับใบเล็กใบขนาดกลางนะครับ มีความจุอยู่ที่ เอ่อมาดูชัดๆมองเห็นไหมเนี่ย แปดร้อยมิลลิลิตรนะครับในความจุของ ทาง หม้อใบกลางนะครับหม้อใบเล็กของตัวชุดเขานะครับทางด้านขวามือเป็นเลขแปดร้อยมิลลิลิตรในส่วนของตัวใบใหญ่นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับตัวเลขขวามือนะครับติดสเกลไว้อยู่ที่ตัวหม้อให้เรียบร้อยเลยให้รู้ว่ามีความจุเท่าไหร่นะครับ
La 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 la.
ถอดไอ้นี่ออกก่อนนะเนี่ย ถอดอ่าตัวเตานะออกจากตัวแก๊สเพื่อป้องกันความเป็นความปลอดภัยด้วยนะนี่มันก็จะปิดได้นะถ้าเราไม่ถอดออกเห็นไหม อ่าเดี๋ยวจะถอดให้ดูแล้วในการบรรจุจัดเก็บง่าย เล็กกว่าฝ่ามืออีกเนาะ นี่แก๊สซาลาเปาใส่เข้าไปในนี้ เวลาเก็บจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ไงเราก็เอาหม้อนี้เข้าไป เอาตัวแก๊สเข้าไปถ้ามีไม้ขีดก็เอาใส่เข้าไปนะหรือจะแยกก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเนาะแล้วนี่ด้ามโอ้ด้ามยาวดีด้วยนะเนี่ยด้ามจับมันเนี่ยยาวดีจับถนัดมือเลยเห็นไหมจับถนัดมือมาก เนี่ยแล้วรับน้ำหนักโอเคเลย เนี่ย โอเคจะบอกไปตอนต้นการจัดเก็บครับเราก็เก็บเข้าไปง่ายๆนี่เองทุกคนคงรู้กันอยู่แล้วแหละผมเอามาให้ดูเฉยๆเนาะ <laughs> โอ้โหแน่นอนมากเลยการเก็บ ปั๊บใครว่ามันเก็บไม่ได้ โอ้โหโอ้โหชอบแต่ด้ามมันเนี่ยโคตรยาวเลย ด้ามมันสะใจเลยเห็นไหมด้ามมันโอ้โห เกือบรอบเลยนะครับด้ามมันด้ามแบบสาย แคมปิ้งสไตล์ backpack ควรจะมีไว้นะครับสำหรับหม้อเดินป่าของ หนึ่งคนหรือสองคนดีที่สุดนะครับเนี่ยแน่นอนเลยเห็นไหมแล้วเราก็เข้าถุง ก็คงจะมีแค่นี้เนาะสำหรับหม้อสนามหรือ หม้อ แคมปิ้งสไตล์ backpack ก็คงจบสำหรับของผมก็คง จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดี